โอเคครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักพากษ์พาหมาน V สาม นะครับวันนี้อยู่ในค่ายอสองสามเก้านะครับนะวันนี้พามาเล่นสาวถ้ำนะครับทุน ยี่สิบ เค นะครับหลังจากคลิปที่แล้วเราแตกเกมตุ๊กตุนนะครับเออนะครับเราแตกไปเยอะมากเลยนะครับเป็นแสนนะครับนะวันนั้นนะผมก็เลยบอกว่าก็เลยอยากเอาทุนมาเล่นเยอะๆหน่อยครับนะเวลาแบบอย่างนี้นะครับเวลาเราบวกมาเยอะเนี่ยก็ลองเล่นแบบเยอะไปหน่อยนะครับนะจะเบ็ดสองร้อยไปเลยแล้วกันนะครับนะสองร้อยเนี่ยไม่มีซื้อแล้วนะครับเออมาโอเคเดี๋ยวจะปล่อยให้มันแบบไหลๆไปก่อนนะทุกคนนะวันนี้ก็แบบชิลๆนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับจะได้จะเสียก็ไม่ได้คิดมากนะครับนะ ยี่สิบ เค วันนี้สำหรับสาวถ้ำนะครับมาอุ้ยโอ้โหเคน่าจะเข้านะเมื่อกี้นะทุกคนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับนะมาโอเคก็ปล่อยให้มันไหลไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเอาง่ายๆอ่ะโอ้โหแถวแรกมาเพื่อนแดงโอ้โหแดงเขียวเมื่อกี้ได้หมดเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ถ้ามานะบอกเลยแบบโคตรรวยครับเป็นหมื่นอ่ะบอกดอกเมื่อกี้คูณสี่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันแบบแพงไงเพราะว่าเราเบ็ดสองร้อยนะครับแล้ววายเนี่ยมาสวยด้วยอ๋อเรียบร้อยมาหลังจากนี้แหละครับของจริงนะของจริงไม่ได้โม้นะครับมือมาเลยเอาง่ายๆอ่ะมันต้องไหลก่อนแหละอืมมันต้องไหลนะครับคนดูนะโอ้โหเฮ้ยขนาดกูไม่ซีเรียสนะเนี่ยโอ้โหแล้วกูมาไหลหน่อยเอมาโอ้โหเขียวไอ้ม่วงก็ไม่มาแล้วเมื่อกี้ม่วงก็ไม่มานะเออเคไหลหน่อยเพื่อนเคเคเคไหลหน่อยเพื่อนเรียบร้อยครับสิบมาก่อนเลยเออสิบมาสิบสิบว้าย bet สองร้อยเนี่ยเฮ้ยเข้า scatter เนี่ยเฮ้ยให้ตายเถอะเออเคมาเคสิบสว
A few moments later.
ย ดอกนี้สวยมากครับน้ำเงินมาถ้าน้ำเงินมารวยครับโอ้เคเต็มตีนอยู่น้ำเงินมารวยเลยโอ้โหเจมาสวยอะไรต่อเพื่อนสิบโอ้โหเอ้ยถ้าได้น้ำเงินนะบอกเลยว่าสวยจัดมากเลยครับนะโอ้เสียดายว่ะ เก้าพันสี่ ถือว่าสวยอยู่นะระบบมา สิบ เค สี่ร้อยยี่สิบ นะครับโอ้โหเพื่อนถ้าน้ำเงินไหลเมื่อกี้นะบอกเลยว่าเป็นหมื่นนะอืมโอ้โหอันนี้ก็บวกมา สิบ เค แล้วนะครับทุกคนนะแป๊บเดียวเข้า scatter นะเออเข้าดีก็อย่างเงี้ยแหละครับนะไม่พูดเยอะนะถ้าคนมันจะเข้ามันก็เข้าครับ bet น้อยๆก็เข้านะครับนะโอ้มาดิเคมาก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงียบนะ bet สี่ร้อยนะเฮ้ยโอ้โหเราไหว้แล้วไหว้แล้วดูมือผมแล้วดูไหว้ไหว้แล้วไหว้แล้วเห็นไหมมือผมไหมไหว้แหละครับไหว้ละเออนะเข้ากูเถอะนะกราบสิบนิ้วประนมก้มลงกราบ กราบลงครั้งที่หนึ่งตดดังปึงบ่มันยิงท้องโอ้โหไอ้เหี้ยคนอะไรจะอารมณ์ดีปะนั้นโอ้โหเขียวเต็มตีนถ้ามาอย่างนี้ในแบบที่เราแบบได้เข้า scatter นะบอกเลยว่าสุดจัดนะครับนะ มันเป็นอะไรที่สุดจัดมากนะครับ มาดิมาดิเคมาก่อนสวยนะครับอะไรจะต่ออือหือ ไหลไปก่อนไป เปิดเทอร์โบนะตอนนี้นะ bet สองร้อยนะครับนะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะตอนนี้ช่วยกันลุ้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยกูบวกมันจริงไหมเฮ้ย เฮ้ยกูบวกมันจริงไหมเฮ้ยแป๊บเดียวจะคืนทุนแล้วเฮ้ย โอ้โห เพื่อน นี่แหละครับนะ bet สองร้อยนะครับ เหมือนกระดาษสองคมนะครับทุกคนนะเออ เอาง่ายอ่ะ ได้ก็เลิกครับนะแบบนี้ดูเอาแล้วกัน เผลอๆหมดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห scatter ไม่เข้าเลยนะเพื่อน นะขอละขอละ ได้ไปมานี่หมดแน่ครับ เปิดเทอร์โบเนี่ยแม่งถือว่ารอดแล้วกันนะ ถือว่ารอดไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห bet เอาไปจบมาปัก เข้าสักทีปักอีกเข้าเข้าโอ้ เพื่อนเข้าให้กู สมบัติสมบัติผมสมบัติเบา สมบัติเบาเออโอเครู้เรื่องนะครับเข้าเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับนะมา ดอกนี้นะครับจะได้หรือไม่ได้นะครับขอคืนทุนนะเออ สี่เค เนี่ย bet สองร้อยนะขอคืนทุนก็พอนะเขียวมาเขียว คืนทุนนะเพื่อนนะเลิกเลยครับบอกเลยว่าเลิกเลยถ้าได้คืนทุนนี่เลิกเลย ไม่บวกไม่ลบนะครับเลิกเลยดีกว่านะเคมาโอ้โหเคสวยจังหวะนี้ว่าไง เขียวมาเจโอ้โหได้ทองสี่พันแปดมาดิ เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนเป็นเขียวได้ไหมเขียวเขียวโอ้โหเป็นสิบแทนมาดีครับเจมาก่อนได้เปล่าอ่ะโอ้ถ้าเจมาโอ้โหหมื่นหก เฮ้ยโอ้โห กำไรเฉยว่ะเฮ้ยทุกคนโอ้โหมาแล้วว่ะโอ้โหคันจมูกไปหนึ่งที มา ถือว่าได้การอยู่นะเนี่ยเออ นะครับ bet สองร้อยโอ้โหเมื่อกี้ไอ้ทองมันเข้านะครับโอ้โหหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นหรือเขียววะไอ้เขียวหรือไอ้ทองวะเออนั่นแหละ ถือว่าสุดจัดโอ้มาแค่นี้เหรอเพื่อน ยี่สิบเค bet สองร้อยนะเฮ้ยอย่าดูถูก bet สองร้อยนะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับนะถือว่าวันนี้ก็บวกมา ยี่สิบห้า เค แล้วกันนะวันนี้ก็เห็นแล้วกำไรแบบเห็นๆนะครับเอาทุนมา ยี่สิบ เค นะครับนะ นะครับดูทุนมา ยี่สิบ เค บวกมา ยี่สิบสอง เค นะครับนะทุกคน มา ผมจะเบ็ดให้เหลือสัก สี่สิบ เค แล้วกันนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะเออ นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเค จักรึ